เผยสเปคล่าสุด Xiaomi 12 Ultra จัดเต็มใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 พร้อมจอ AMOLED 2K กล้องซูม Periscope Telephoto 5 เท่า สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาแจกนะครับสำหรับคนที่ช็อปผ่านแอปเท่านั้นนะครับ สนใจอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ว่า Xiaomi กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Xiaomi 12 Ultra ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับกล้องถ่ายภาพของสมาร์ทโฟนที่ว่านี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง Digital Chat Station ได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับ Xiaomi 12 Ultra โดยเผยว่าสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้จะมาพร้อมกับกล้องถ่ายภาพจำนวน 4 ตัว Quad Camera โดยหนึ่งในนั้นจะเป็นกล้อง Periscope Telephoto ที่มีกำลังในการซูมภาพด้วยชิ้นเลนส์แบบ Optical Zoom สูงถึง 5 เท่าเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นระยะการซูมภาพที่ไกลกว่าสมาร์ทโฟนเรือธงทั่วๆไป ที่มักจะซูม Optical ได้ในระดับ 3 ถึง 3.5 เท่าครับ ส่วนสเปคอื่น คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด 2K ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 1 มีระบบชาร์จเร็ว 120 วัตต์อีกด้วยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ